สวัสดีค่ะ เราเริ่มต้นวันที่ 9 ของทริปไต้หวัน หลังจากกินข้าวเช้าที่โรงแรมเสร็จแล้ว ด้วยการไปขึ้นเรือเที่ยวรอบทะเลสาบกัน เริ่มต้นที่ท่าเรือสุ่ยเซ่อไปท่าเรือวัดเสวียนกวัง โดยที่เราจะใช้ Sun Moon Lake Pass ที่ซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน Sun Moon Lake หรือที่คนไทยเรียกว่าทะเลสาบสุริยันจันทรา เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่และมีความสวยงาม จึงเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากตลอดทั้งปี ส่วนที่มาของชื่อ Sun Moon Lake เนื่องจากด้านฝั่งตะวันออกมีลักษณะคล้ายกับพระอาทิตย์ ในขณะเดียวกันทางด้านตะวันตกจะคล้ายกับพระจันทร์เสี้ยว โดยมีเกาะลาลูกลางทะเลสาบเป็นตัวแบ่งอาณาเขตระหว่างฝั่งพระอาทิตย์และพระจันทร์ไว้เป็นสองฝั่ง ที่บริเวณท่าเรือวัดเสวียนกวัง จะมีวัดเสวียนกวังตั้งอยู่บนเขา
的旅途呢，成为一个很精致的结合。
หลังจากลงจากเขาก็เจอร้านไข่ต้มใบชาร้านดังของแถวนี้ มีคนต่อคิวซื้อตลอด เราขึ้นเรือไปกันต่อที่ท่าเรืออีต๋าเส้า แล้วก็เดินไปขึ้นกระเช้า Sun Moon Lake ระหว่างทางมีการแสดงให้ชม มีร้านค้าให้แวะได้เรื่อยๆ มาถึงสถานีกระเช้า Sun Moon Lake ไม่ต้องซื้อตั๋วเพิ่มแล้ว เราใช้ Sun Moon Lake Pass เช่นเคย กระเช้าที่นี่ปิดค่อนข้างเร็ว วันธรรมดาเปิดให้บริการ 10:30 น.ตอนเช้าถึง 4 โมงเย็น ส่วนวันหยุดเปิดบริการ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่งตอนเย็น กระเช้าจะมี2แบบคือแบบธรรมดากับแบบพื้นใส เราเลือกขึ้นแบบพื้นใสเหมือนตอนไปเขาเมาคง คราวนี้ได้เห็นวิวแล้วหลังจากพลาดไป เมื่อมองจากบนกระเช้าสามารถเห็นวิว Sun Moon Lake ได้ด้วย ข้างบนเขาจะมีสวนสนุกและหมู่บ้านวัฒนธรรมชนเผ่าอยู่ ตอนแรกเราว่าจะไม่เข้าเพราะมีเวลาเที่ยวน้อย เนื่องจากกระเช้ารอบสุดท้ายปิด 4 โมงเย็น และราคาค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับเวลาเที่ยวแค่ประมาณ 3 ชั่วโมงเท่านั้น แต่เราดันเห็นโฆษณาระหว่างทางที่ขึ้นเขามาบอกว่า ต้นซากุระข้างในสวนสนุกและหมู่บ้านวัฒนธรรมชนเผ่ามีเยอะและก็สวยมาก ทำให้เราตัดสินใจไปถามค่าเข้ากับเจ้าหน้าที่ ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกเราว่าจะคิดค่าเข้าแค่เพียงคนละ 350 เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน จากราคาเต็ม 650 เหรียญดอลลาร์ไต้หวัน เนื่องจากเหลือเวลาเที่ยวไม่มาก แฟร์มากเลยเราตัดสินใจได้ในทันที ข้างในสวนสนุกและหมู่บ้านวัฒนธรรมมีพื้นที่ชนเผ่าและสถานที่ต่างๆเยอะมาก เสียดายที่เรามีเวลาน้อยไปหน่อย สวนสนุกและหมู่บ้านวัฒนธรรมชนเผ่าสร้างขึ้นเพื่อที่จะรักษาและให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีพื้นเมืองของไต้หวัน และยังได้เพิ่มในส่วนของสวนสนุกและเครื่องเล่นต่างๆเพื่อความบันเทิง นอกจากนี้ที่นี่ยังได้รับรางวัล 2 ดาวจากมิ Shilin อีกด้วย เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราแนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ เริ่มต้นที่โซนแรกจะเต็มไปด้วยต้นซากุระและสวนหินมากมายโซนต่อมาจะเป็นลานแสดงของชนเผ่าหน้าหลู่วาน ซึ่งจะมีการแสดงวัฒนธรรมท้องถิ่นในเวลา บ่ายโมงครึ่ง และ 3 โมงเย็นของทุกวัน แต่วันนี้เวลาเรามีน้อยเลยไม่ได้อยู่ดูการแสดงนี้ โซนต่อมาจะเป็นหมู่บ้านจำลองของชนเผ่าต่างๆ ซึ่งที่นี่จะมีทั้งหมด 9 ชนเผ่า ที่หมู่บ้านจำลองนี้จะจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดจนประเพณีและพิธีกรรมต่างๆ โซนต่อมาจะเป็นสวนซากุระ มีซากุระเยอะเลย แต่ตอนที่เราไปยังบานไม่เต็มที่ ที่โซนเครื่องเล่นมีเครื่องเล่นหลายอย่าง เราก็อยากเล่นนะ แต่เวลาไม่พอเลย ต่อมาเป็นสวนยุโรปที่มีมุมสวยๆถ่ายรูปเยอะมาก ขากลับเรานั่งกระเช้าเพื่อออกไปข้างนอก ซึ่งเราจะได้เห็นวิวสวนสนุกและหมู่บ้านวัฒนธรรมชนเผ่าได้จากมุมสูงบนกระเช้าอีกด้วย แล้วก็ไปขึ้นกระเช้าต่อเพื่อที่จะลงไปข้างล่าง แล้วไปต่อเรือเพื่อที่จะกลับไปท่าเรือสุ่ยเซ่อ เราเริ่มหิวกันแล้ว เลยไปกินข้าวร้านข้างๆ ร้านที่เรากินมื้อเที่ยงเมื่อวาน เนื่องจากไม่ได้กินอาหารไทยมาเป็นอาทิตย์ เราเห็นอาหารไทยในเมนู เลยลองสั่งกระเพราไก่ด้วยความคิดถึง สำหรับเรารสชาติไม่อร่อยเลย เค็มมาก เค็มอย่างเดียวมันใส่เกลือเยอะไป แถมแพงด้วย ข้าวราดกะเพราไก่จานนี้ราคาตั้ง170 ดอลลาร์ไต้หวันแน่ plan ตอนแรกเราตั้งใจจะไปเที่ยววัดเหวินอู่ โดยการนั่งรถบัสสาย 6669 จากสุยเซ่อไปวัดเหวินอู่ได้เลย แต่เนื่องจากเราเปลี่ยน plan ไปเที่ยวที่สวนสนุกและหมู่บ้านวัฒนธรรมชนเผ่าเพิ่ม ทำให้เกินเวลาของรถบัสรอบสุดท้ายไปแล้ว ด้วยความที่เพิ่งจะ 6 โมงเย็นและวัดเหวินอู่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้เราตัดสินใจที่จะเดินไปวัดเหวินอู่ ถึงแม้จะต้องเดินไปกลับมากกว่า 6 กิโลเมตร โดยทางที่เราเดินไปจะเป็นทางเดินรอบทะเลสาบและขึ้นเขา แต่เราไม่แนะนำให้ทำแบบเรานะคะ เพราะเราไม่รู้มาก่อนว่าทางเดินไปวัดเหวินอู่นั้นมืดมาก ไม่มีไฟสักดวงและต้องลัดเลาะเขาไปตลอดทาง เราต้องอาศัยเปิดไฟจากโทรศัพท์ตลอดทางไม่เช่นนั้นก็จะมองอะไรไม่เห็นเลย เรามาถึงวัดเหวินอู่ในตอนกลางคืนบรรยากาศก็สวยไปอีกแบบ แต่ค่อนข้างจะวังเวงไปหน่อยเพราะทั้งวัดมีแค่เราสองคนเท่านั้น หลังจากไหว้พระเสร็จเราก็เดินกลับโรงแรม สำหรับการเที่ยวไต้หวันในวันที่ 9 ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันในวันที่ 10 ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจคลิปของพวกเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และฝากติดตามพวกเราที่ช่องทาง Facebook ด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ว่าทริปหน้าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีก หรือถ้าใครที่มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในคลิปนี้ สามารถถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าพวกเราตอบได้จะตอบให้เลยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ